โอม ชานติ สรุปนัยสำคัญของมูลีวันนี้ วันที่ 12 เดือน 2 ปี 2024 เป้าหมายของโมลีวันนี้ที่อยู่ในพร บาบาให้เรานั้นให้ประสบการณ์แห่งความสูงส่ง ผ่านพฤติกรรมและใบหน้า ด้วยรากฐานของสัจจะและความซื่อสัตย์ สภาพที่สูงส่งคือธรรมชาติที่ผู้อื่นจะรู้สึกถึงความรัก ความเมตตา ความปรารถนาดี ความรู้สึกที่บริสุทธิ์ จริงแท้ เรียบง่าย ให้ประโยชน์และถ่อมตน ผ่านพฤติกรรมและใบหน้าที่ยิ้มแย้ม ผู้อื่นจะรู้สึกถึงสภาวะนั้นได้ เพียงเมื่อเรามีการกระทำขณะที่อยู่เหนือสำนึกที่เป็นร่าง มั่นคงอยู่กับธรรมชาติดั้งเดิมที่แท้จริงของการเป็นดวงวิญญาณ สภาวะที่สมดุลบริสุทธิ์แล้วเท่านั้น พลังแห่งสัจจะจึงทำงาน เราจึงเห็นและยอมรับสภาวะที่ไม่บริสุทธิ์ เสียดุล กิเลสและบาปของเราด้วยความซื่อสัตย์อย่างสมบูรณ์ จึงนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลง เริ่มต้นสร้างบัญชีบุญด้วยการกระทำในสำนึกที่บริสุทธิ์ ค่อยๆจบสิ้นบัญชีบาป และสันสการที่ไม่บริสุทธิ์อย่างต่อเนื่อง ยิ่งเรากลับมาทัดเทียมกับบาบา มีสภาวะดั้งเดิมที่เป็นเทพ เต็มด้วยสัจจะและความซื่อสัตย์มากเพียงใด จะกระตุ้นปลุกเรียกธรรมชาติดั้งเดิมที่บริสุทธิ์สูงส่งของทุกดวงวิญญาณให้ตื่นขึ้นมา และทำให้ผู้อื่นมีประสบการณ์ของสภาวะนั้นที่อยู่ภายในตนเอง และเห็นสิ่งที่ต้องแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้มากเพียงนั้น และยิ่งเราให้ความใส่ใจกับการเป็นเครื่องมือในงานรับใช้ที่บริสุทธิ์ที่ไม่มีขีดจำกัดนี้ เราก็จะยิ่งไปอยู่เหนือและมั่นคงในสภาวะของผู้สังเกตการณ์ที่ละวาง วางเฉยต่อทุกฉากของละครอย่างง่ายดาย และเป็นไปโดยอัตโนมัติ และนี่คือวัตถุประสงค์ของโมลีในวันนี้ เราจะทำงานรับใช้ด้วยสภาพเช่นนี้ได้ เพียงเมื่อเราตระหนักว่า โลกเก่ากำลังถูกทำลาย เราอยู่ในโลกเก่า เพื่อสร้างโลกใหม่ จึงทำให้ปล่อยวางจากสำนึกที่เป็นร่าง จากทุกสิ่งที่เคยผูกพันยึดมั่น ทุกสิ่งที่เป็นของฉัน จบสิ้นการเอาประโยชน์จากโลกเก่าอย่างแท้จริง และด้วยการอยู่อย่างมั่นคง ในความซาบซึ้งทางจิต ในสำนึกรู้และสภาวะเดียวกันกับพ่อ ที่บ้าน มั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ อยู่ในคลังสมบัติของพระเจ้า เต็มเปี่ยม ศรัทธาและเคารพในตนเอง ทุกการกระทำที่เชื่อมโยงกับโลกเก่า จึงกลายเป็นความสัมพันธ์ที่บริสุทธิ์ เพื่อการสร้างสรรสกาใหม่ บัญชีบุญ รับใช้หล่อเลี้ยงโลกเก่า และสร้างโลกใหม่ จบสิ้นสันสกาเก่าบัญชีกรรมเก่าที่เป็นบาป การดำเนินชีวิตของเรา จึงเต็มด้วยพลังของสำนึกรู้ที่บริสุทธิ์ และอยู่กับการกระทำที่สูงส่งเสมอ ด้วยสำนึกรู้และสภาวะที่บริสุทธิ์ เราจึงเข้าใจและกลายเป็นตัวของความรู้ นั่นคือ เราจะตระหนักรู้ถึงความหลอกลวง และเฝ้าแต่เปลี่ยนแปลงตนเอง ไปสู่สภาวะที่เป็นสัจจะ ปลุกเรียกธรรมชาติดั้งเดิม ด้วยสำนึกรู้ของการกระทำที่สูงส่ง สภาวะนี้ที่เป็นเช่นแม่เหล็ก จะทำงานรับใช้ ให้สารทางจิตวิญญาณ ทำให้ดวงวิญญาณทั้งหลาย ตระหนักถึงสภาวะที่สมดุล บริสุทธิ์ และมีประสบการณ์กับสภาพที่สูงส่ง คุณค่าภายในตนเอง จึงใส่ใจ ตรวจสอบ ให้ตนเองนั้นอยู่ในสำนึกรู้และสภาวะเดียวกับพ่อ ดังนั้นไม่ว่าจะมีสถานการณ์ใดเกิดขึ้น ทั้งดีและไม่ดี แต่เราจะตระหนักรู้อยู่เสมอว่า ทุกสิ่งในละครนั้นดีและดีที่สุด เพราะนี่คือช่วงเวลาที่จะได้รับของขวัญ ที่นำเราไปสู่การเปลี่ยนแปลง ในสภาพที่สูงขึ้น จึงอยู่อย่างรู้ค่า ระวาง ขอบคุณทุกสิ่ง และนี่เอง เราจึงเปิดเผยพ่อครูซัตกูรู ด้วยบุคลิกภาพที่สูงส่ง มีใบหน้าที่สดชื่นแจ่มใส มีความพอใจ มีรอยยิ้ม และมีความสุข อยู่ในงานรับใช้ที่ไม่มีขีดจำกัด และไม่มีวันร้องไห้ โอม ชานติ